ขอบคุณครับ
โอ้ยเข้าใจนั่งเรียงกันเนาะ
ทำไมอ่ะ
ดูสิ เกิดแก่เจ็บตาย
องค์หลังตายเลยเหรอ่ะ
โอ้ยใส่วงใส่
สรรหาซื้อมาเล่นกันเนาะไม่รู้เนี่ย
นี่เราต้องจ่ายค่าตัวเขาไหมคะเนี่ย
<laughs> อ๋อเขาอยู่ฉากนี้ด้วย
31 บาท 31 บาท
อ่าครับครับ
ได้11 บาท 13 บาท 3 บาท
เกตี
น้ำยาบัวละอะไรเพื่อน
ให้พรหน่อย
อ้าว
ให้พร
ให้พร อ่ะ หนึ่งสองสาม พรจ้าพร ให้พร
โอ้ย สดใสมาด้วย และสี่คนก็ยกมือไหว้ด้วยเนาะ เออ